ไทยรวมกำลังตั้งมั่น จะสามารถป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง มายุแยงก็จะประหลาดไป ขอแค่เพียงให้เราอย่าความยาก ร่วมชาติร่วมจิตเป็นข้อใหญ่ ให้อย่ามุ่งร้ายทำลายใคร จงร่วมใจพร้อมกำลังระวังเมือง ให้นานาภาษาเขานิยม ชมเกียรติยศ ฟู เฟืองช่วยกันบำรุงความรุ่งเรือง ให้ชื่อไทยประเดืองทั่วโลกา ช่วยกันเต็มใจ ใฝ่ประดุง บำรุง รักชาติศาสนา ให้อยู่จนสิ้น ดิน ฟ้า วัฒนาไทยชัยโย ไทยรวมกำลังตั้งมั่น จะสามารถป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง มายุแยงก็จะประหลาดไป ขอแค่เพียงให้เราอย่าความยาก ร่วมชาติร่วมจิตเป็นข้อใหญ่ ให้อย่ามุ่งร้ายทำลายใคร จงร่วมใจพร้อมกำลังระวังเมือง ให้นานาภาษาเขานิยม ชมเกียรติยศ ฟู เฟืองช่วยกันบำรุงความรุ่งเรือง ให้ชื่อไทยประเดืองทั่วโลกา ช่วยกัน เต็มใจ ใฝ่พดุง บำรุง รักชาติศาสนา ให้อยู่จนสิ้น ดิน ฟ้า วัฒนาไทยชัยโย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพี่น้องสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยพี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินรวมถึงพี่น้องที่ร่วมชุมนุมทางการเมืองที่สวนลุมพินีกับกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณทุกท่านนะครับพบกับรายการสามัคคีประชาชน เป็นรายการที่ส่งเสริมการพิทักษ์รักษา ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งจะเป็นการจัดรายการคู่ขนานไปกับเวทีของสวนลุมพินีในการที่จะเชิญชวนพี่น้องประชาชนในการชุมนุมทางการเมืองอย่างเข้าใจโดยเฉพาะการชุมนุมทางการเมืองของพี่น้องประชาชนที่มีขอบเขตมีความหมายมีความก้าวหน้าและความสำเร็จ วันนี้จึงได้เชิญผู้ที่ อยู่ในประสบการณ์ในด้านนี้นะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาการเมืองและพัฒนาคน อาจารย์ชัยวัฒน์สินสุวงศ์ ขออภัยครับอาจารย์ชัยวัฒน์สุรวิชัยครับ
ครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับ
แม้เรียนรุ่นเดียวกันเลยต้อง เรียกผิดเรียกถูกเลยนะ
ครับครับ
ครับวันนี้มันมีประเด็นการชุมนุม การรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในโครงการเหมืองแร่ทองคำ ที่มีการขยายจะมีการขยายสัมปทานเพิ่ม และพี่น้องจำนวนหนึ่งก็ไปชุมนุมเพื่อจะเข้าไป ในเวทีร่วมแสดงความคิดเห็นยังไม่ได้ชุมนุมคัดค้านอะไรนะครับ แต่ว่าในกลุ่มของการจัดเวทีเนี่ยก็รู้ว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่คัดค้านก็มีการสกัดกั้น ไม่ยอมให้เข้าร่วมประชุม และเวลาเดียวกันก็มีข่าวว่าคนที่จะเข้ามาร่วมเวทีฟังความคิดเห็นเนี่ยถ้าไม่เห็นด้วยไม่ต้องให้เข้า กรณีแบบนี้ก็เลยเกิดภาพที่หลายคนสะเทือนใจก็คือ มีนักศึกษาของมหาลัยขอนแก่น ของมหาลัยมหาสารคาม ก็มาตั้งแถวแล้วก็กราบตำรวจ ไม่ให้มาสลายพี่น้องประชาชนที่มาชุมนุมร่วมฟังความคิดเห็น มันก็เลยเกิดคำถามว่ากรณีลักษณะแบบนี้เนี่ย การคุ้มครองหรือการแสดงออกของพี่น้องประชาชนในการชุมนุมทางการเมืองแม้ยังไม่ได้ต่อต้านเลยเนี่ยการแสดงออกของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมันทำให้การพัฒนาการเมืองล้าหลังไหมครับ
ครับก็ต้องถือโอกาสเพิ่มเติมนะครับสำหรับ พี่น้องประชาชนผู้รักชาติรักประชาธิปไตยและมีการชุมนุมนะฮะไม่ว่ากลุ่มของสวนยางนะครับกลุ่มที่มีการชุมนุมที่เราเห็นภาพอยู่ตรงนี้นะครับว่าเป็น นักศึกษานะครับขอนแก่นแล้วก็มหาสารคามนะฮะได้ก้มลงกราบขอร้องให้ตำรวจนะครับอย่าปราบปรามประชาชนอย่าสลาย การชุมนุมที่เข้ามาเพื่อจะคัดค้านเนื่องจากเขาได้รับความทุกข์ความยาก
ครับ
เวลาเราทำเหมืองทองต่างๆเนี่ยนะครับปัญหามันเยอะนะฮะปัญหาเรื่องที่ไร่ที่นาสมัยก่อนเนี่ย40 กว่าปีก่อนนะครับเคลื่อนไหวที่จังหวัดลำปางหรือภาคเหนือนี่ก็มีปัญหานี้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนมากนะครับแล้วโดยที่ทางราชการนะครับบางทีไม่ได้เข้าใจทางการเมืองหรือกลุ่มทุนก็ร่วมมือกันแล้วก็สนับสนุนกันไปนะฮะโดยที่ไม่ได้คิดถึงความทุกข์ยากของประชาชนเอาเงินเป็นตัวตั้งนะฮะได้เงินได้ส่งออกได้ต่างๆมีโอสินแร่ทองคำต่างๆเหล่านี้นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจ
ครับ ครับ
แล้วผมอยากจะกล่าวเรียนอย่างนี้ครับว่าสำหรับรายการนี้แล้วเนี่ยนะฮะการที่เราติดตามนะครับท่านพี่น้องที่อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะไปร่วมชุมนุมที่สวนลุมที่สวนยางหรือที่ไหนก็ตามนะฮะชาวสวนยางหรือที่ไหนก็ตามเนี่ย
ครับ
เวลา เราพูดถึงเรื่องต่างๆขึ้นไปเนี่ย มันไม่ใช่ว่าพูดเหตุการณ์เพื่อเหตุการณ์ แต่พูดเหตุการณ์แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่าเหตุการณ์เหล่านี้นะครับ ใครเป็นผู้กระทำกับเขา
ครับ
นะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักการเมืองกลุ่มทุนข้าราชการเนี่ยจะกระทำต่อประชาชน
ครับ
เขาถามคันว่าเพื่อผลประโยชน์ของใคร ถ้าเราเข้าใจมากขึ้นเราก็จะรู้ว่านะครับรัฐบาลที่บริหารประเทศอยู่ทุกวันนี้หรือกลุ่มทุนสามานที่มีอำนาจนะฮะเป็นเจ้าของพรรคการเมืองและคุมทั้งรัฐบาลคุมทั้งฝ่ายนิติบัญญัติตรงนี้เนี่ยหรือกลุ่มข้าราชการบางส่วนนะฮะแม้กระทั่งโดยเฉพาะตำรวจเนี่ยเขาทำงานเพื่อใคร เพื่อเมื่อเราเห็นอย่างนั้นขึ้นมาเราจะแก้ปัญหาได้อย่างไร และจะทำอย่างไรเพื่อจะให้สามารถให้แก้ปัญหานี้ไปได้นี่คือหัวใจของมันนะครับเพราะหลายๆแห่งเนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่าเวลาเราจัดรายการปราศัยบนเวทีเนี่ยเอามันเข้าว่ามันไม่ได้
ครับ
ข้อสำคัญนะฮะแบบรายการนี้นะครับก็คือว่าเราจะต้องมีการให้ความรู้ให้ข้อเท็จจริงอันนี้เป็นหัวใจก่อนหลังจากนั้นเราก็ต้องใช้ความรู้ใช้สติปัญญามาวิเคราะห์ หาเหตุผลต่างๆว่าเหตุผลต่างๆเหล่านี้ตามที่ผมกล่าวมาว่าเนี่ยเขาทำงานเพื่อใคร
ครับ
และประชาชนเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเจ้าของประเทศเนี่ย มีความสุขหรือมีความทุกข์จากการกระทำต่างๆของเขานี่ก็เช่นเดียวกันครับถ้าเรามองดูง่ายๆนะฮะถ้าเป็นพวกนักการเมืองพรรคเพื่อไทยบางส่วนหรือท่านนายกยิ่งลักษณ์นะฮะมีคุณสุรนันท์ส่งข้อมูลต่างๆไปให้ก็อาจจะโอ้เห็นไหม นี่คืออำนาจของรัฐบาล การที่มีการตำรวจที่เข้มแข็งการที่มีรัฐเป็นรัฐตำรวจแดงเนี่ยทำอะไรก็ได้ แต่หารู้ไม่ว่านะครับอีกภาพหนึ่งที่มันซ้อนกันอยู่จากภาพนี้ก็คือว่าคนมองเนี่ยมันสะอิดสะเอียน มันบอกว่า ตำรวจ เป็นเงินภาษีของบริษัทของท่านนายกหรือเปล่าหรือรัฐมนตรีนะฮะในพรรคเพื่อไทยรัฐบาลหรือเปล่ามันกินเงินภาษีอากรของประชาชน เมื่อกินภาษีประชาชนแต่จะมาทำร้ายประชาชน ประชาชนเขาสู้ไม่ได้ครับเพราะคุณติดอาวุธ นะฮะเคลื่อนไหวแต่ทีคุณใช้เงินงบประมาณของประชาชนไอ้เที่ยวที่แล้วเนี่ยนะครับเดือน <laughs> สิงหาเนี่ยคุณใช้ไปตั้ง 300-400 ล้านบาท
ครับ
นะฮะเสร็จแล้วคุณเกณฑ์ตำรวจกับกองทัพเข้ามาปิดกั้นให้ประชาชนที่จะไปแสดงความคิดเห็นไปสนับสนุน ฝ่ายการเมืองเพื่อให้ปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนประเทศชาติเนี่ย คุณก็มาปิดกั้นเขาอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับมันเป็นภาพที่ขมขื่น และยิ่งเห็นนักศึกษานะครับ ที่ลงก้มกราบไปขึ้นไปเนี่ย
ครับ
คุณอาจจะเยอะเย้ยพอใจแต่จริงมันสะท้อนให้เห็นว่า ใครเป็นฝ่ายผิดใครเป็นฝ่ายถูก คนเราอะไร เหตุการณ์ภาพนี้นะผมเห็นรายการทุกช่องนะฮะ
ครับ
ทีวีนี้ที่ในส่วนในเรื่องของประชาชนแต่ในทีวีในส่วนของพวกฟรีทีวีหรือทีวีของพรรคเพื่อไทยแทบจะไม่เห็น
ครับ
เพราะเขาไม่เข้าใจส่วนลึกเข้าไปในจิตใจของประชาชนว่าประชาชนเนี่ยมันหมดแล้วครับ คนที่เป็นข้าราชการเป็นตำรวจนะฮะรับภาษีร้องเพลง เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยทหารมั่นคงเสร็จแล้วคุณทำอย่างนี้ได้อย่างไร ท่านอธิบดีกรมท่านผบ.ตร.ครับท่านรัฐมนตรีมหาดไทยท่านนายกครับ ศึกษาภาพนี้ให้ดีใหม่ แล้วผมคิดว่าสิ่งที่ท่านจะต้องทำท่านจะต้องไปเชิญนักศึกษาเหล่านี้ขึ้นมาแล้วท่านจะต้องก้มลงกราบขอโทษ
อืม
นี่คือเจ้าของประเทศคุณเนี่ยเป็นแค่ผู้เช่าผู้อาสาเข้ามาคุณมาทำอย่างนี้กับเจ้าของประเทศได้อย่างไรลูกหลานของประเทศลูกหลานของเจ้าของประเทศอนาคตของชาติได้อย่างไร มันเจ็บนะฮะเรื่องตรงนี้ผมเห็นภาพนี้ผมนั่งพิมพ์ส่งบทความผมต้องหยุดนะฮะ
ครับ
ครับ
คือในกระบวนการตรงนี้มันเลยเกิดคำถามว่าเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วการแสดงออกของประชาชนต่อเจ้าหน้าที่เนี่ย ตกลงประเทศไทยยังมีการปกครองโดยมีผู้ปกครอง คนของผู้ปกครอง แล้วก็กำลาบคนที่อยู่ชนชั้นล่าง ใครที่มาแสดงความคิดเห็นก็ต้องใช้อำนาจไปข่มขู่ขับไล่อันนี้มันยุคไหนครับกับสภาพที่มีการพูดทุกฝ่ายว่าเราจะต้องเป็นประชาธิปไตยทุกคนต้องมีสิทธิเสรีภาพทุกคนต้องมีความเสมอภาคแล้วตกลง อันนี้มันอยู่ตรงไหนครับกับภาพนี้มันตอบโจทย์ในแง่ที่ว่ามันมีอยู่ในประเทศใจจริงหรือเปล่า
คือหนึ่งอันนี้ก็เป็นความจริงที่มันเกิดขึ้น
ครับ
มันก็จะเปรียบเทียบกับสิ่งที่ ท่านนายกยิ่งลักษณ์ไปประกาศที่มองโกเลีย
ครับ
นะครับว่าไอ้ตรงนี้นะครับบ้านเมืองเนี่ยนะครับเรายัง เราเป็นประชาธิปไตยแต่ยังไม่เป็นเต็มที่เพราะครอบครัวถูกกระทำ
ครับ
มันก็สะท้อนเห็นว่าใครกระทำต่อใคร
ครับ
ถูกไหมฮะ ปรากฏว่าคุณนั่นเองเนี่ยรัฐบาลของคุณนั่นแหละ โดยคำสั่งของพี่ชายของคุณนั่นแหละครับคุณทำคุณใช้กำลังตำรวจ นะคุณใช้กลไกที่เกินการภาษีประชาชนไอ้นี่ก็มีขึ้นมา ที่หน้ารัฐสภาภายในรัฐสภาเองคุณก็ทำคุณสั่งให้ประธานรัฐสภาทั้งสองคนนั่นนะครับผมคิดว่าหมดศักดิ์ศรีแล้ว ใช้อำนาจเผด็จการนะฮะข่มขู่ผู้แทนของปวงชนเอาตำรวจ มาจับผู้แทนของปวงชนที่มีสิทธิ์อันใดชอบธรรมที่คุ้มครองรัฐธรรมนูญคุณทำอย่างนี้ในรัฐสภาประเทศนี้คุณยึดไปนะครับ แล้วคุณจะยึดได้ไม่กี่วันประชาชนจะลุกขึ้นมาและจะขับไล่พวกคุณออกไป
แต่สภาพจริงในแง่ของการพูดถึงประชาธิปไตยเนี่ยการชุมนุมทางการเมืองสิทธิของประชาชนการแสดงออกในการที่แสดงความไม่เห็นด้วยเนี่ย มันเหมือนกับเป็นภาษาที่นายกหรือคนในรัฐบาลก็พูดไปเป็นหลักเกณฑ์อธิบายคนต่างชาติรู้หมดแต่พอมาในประเทศไทยสภาพการมันกลายเป็นว่าไม่ว่าจะมีการชุมนุมที่ไหนจะต่อต้านไม่ต่อต้านแสดงความเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ตามมันจะมีกระบวนการที่เห็นชัดว่ากลุ่มที่สนับสนุนรัฐบาลเนี่ยทำอะไรก็ถูกหมดกลุ่มที่คัดค้านรัฐบาลทำอะไรก็ผิดหมดแม้จะเป็นเรื่องความถูกต้อง และประชาชนในการจะรวมตัวกันก็มักจะโดนวิธีการปราบปรามย่อยสลายทำลายความน่าเชื่อถือ สุดท้ายประชาชนจะมีเหลืออยู่ในประเทศนี้ไหมครับกับสภาพที่อำนาจรัฐมีมากมายขนาดนี้
มันจะถ้าเราจะดูในเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ประชาธิปไตย
ครับ
ปีนี้ก็จะครบ 40 ปี 14 ตุลานะครับ
ครับ
ไอ้ภาพที่ยังจำได้อยู่นะครับ วันที่ 5 ตุลาคม 2516 เราไปแถลงการนะฮะเพื่อจะแจกใบปลิวเรียกร้องให้มีรัฐธรรมนูญนะครับเพราะตอนนั้นรัฐบาลจอมพลถนอมท่านปฏิวัติตัวเองในวันที่
ครับ
17 พฤศจิกายน 2514 เราก็ไม่มีนะครับพอเราไปแจกเราก็เรียกร้องให้มี ใครๆก็ประมาทนะครับ ว่ายังไงต่างๆพวกนักศึกษาเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้หรอกนะครับ เสร็จแล้วก็เหมือนกันตอนนี้เลยนะครับ ก็คือว่าอำนาจเหมือนกันฝ่าย ตอนนี้ก็อ้างว่าเป็นประชาธิปไตย แต่สมัยนั้นมันชัดเจนว่าเป็นเผด็จการนะซึ่งท่านพลจอมพลถนอมจอมพลภาคและพลเอกณรงค์เนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวหน้านะฮะศัพท์ตอนนั้นก็เรียกสามทรราชขึ้นมาเนี่ยเขาก็ทำแบบนี้ แต่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นะฮะภายใต้การบงการจากคุณทักษิณจากดูไบที่แต่งตั้งนะฮะมาขึ้นมาเนี่ยมีการกระทำเหมือนกันหมด และขณะเดียวกันนะครับก็ใช้ตำรวจ อีกส่วนหนึ่งก็มีการโกหกคือกรมประชาสัมพันธ์ในสมัยนั้นนะฮะที่ออกข่าวบิดเบือนนะครับว่านักศึกษามีใครอยู่เบื้องหลังต่างๆ ไม่อิสระต่างๆ ก็เหมือนกับกระทำต่อพี่น้องชาวสวนยางภาคใต้อยู่ทุกวันนี้ก็บิดเบือนต่างๆเข้าไปหมด
ครับ
แต่ในที่สุดเนี่ยเมื่อประชาชนก็ค่อยๆออกมาแล้วรู้ความจริงเขาจึงเรียกว่ากรมกวก
ครับ
ก็นี่ก็เหมือนกันฮะหน่วยราชการตัวนี้ก็เป็นกรมกวก